โคตรฟุกเลยยังไม่ทันทำอะไรเลย เนี่ยเจอแล้ว
นี่ฮะ
นี่
นี่ฮะโอ้โห
เขียวปี่เลย
นี่นะครับยังไม่ได้เริ่มถ่ายนะครับเจอแล้วหนึ่งเหรียญฮะนี่อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเออันนี้ X10 IDmax นะครับสอนการใช้งานแบบด่วนๆให้หน่อยครับผม
ครับเปิดเครื่องครับ เลือกโหมดครับ
เลือกโหมด
ของเอ็กซ์ สิบ จะมี สี่ โหมดนะครับ มีโหมด Field โหมด Go โหมด Park แล้วก็โหมดของส่วนตัวนะครับ อ่า แต่ของผมเนี่ยชอบโหมด Park นะครับ เลือกโหมดเสร็จ กดฟันเฟืองหนึ่งครั้ง
ปั๊บ กดฟันเฟืองนะครับจะเห็นเครื่องหมายไมล์รถนะครับกดขึ้นลงเลยครับตัวนี้เป็นค่าความไวฮะยิ่งไวก็จะยิ่งลึกนะครับแต่จะมีสัญญาณรบกวนเยอะนะครับอันนี้ปกติเดินเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบ
ครับผม อ่า ครับผม เจ็ดสิบครับผม
อ่าต่อเลย
ทำการ balance ครับ
นี่ครับกดตรงนี้นะครับกดค้างแล้วปั๊มขึ้นลงนะครับปั๊มขึ้นลงจนตัวเลขนิ่งนะครับหรือว่าเครื่องดังตืดนะครับก็เริ่มเดินได้เลยครับ
ครับผม สมมติว่าเจอปุ๊บ
เจอแล้วขุดได้เลยไหมครับหรือว่าต้องกดอะไรเพิ่มครับ
ยังครับ กด pinpoint ครับผม
นี่ครับปุ่มสุดท้ายปุ่มล่างสุดนะครับกดไปนี่ฮะเห็นไหมฮะเวลาที่แกนกลางของจานนะครับตรงกับเหรียญนะครับตรงกับโลหะมันจะร้องตืดยาวนะครับเห็นไหมครับแล้วตัวเลขตรงนี้ก็จะลดลงต่ำนะครับเราก็จะรู้ตำแหน่งการขุดนะครับผมก็ใช้ตัวชี้เป้าจิ้มไปหรือว่าเริ่มขุดได้เลยนะครับเอาละครับเรียบร้อยครับค่าจ้างทำคลิปก็คือหนึ่งบาทตรงนั้นนะครับ <laughs> โอเคฮะ